วันนี้นะคะน้องซุนอี้หางก็บินกลับจากฉงชิ่งมาที่ปักกิ่งค่ะ โดยเมื่อวันที่ 28 นะคะ หลังจากที่น้องซ้อมเต้นรวมวงกันเป็นวันที่ 2 เนี่ย น้องก็ได้ขึ้นเครื่องบินจากปักกิ่งกลับไปบ้านเกิดที่ฉงชิ่งของน้องค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่สนามบินเมื่อน้องถึงฉงชิ่งเมื่อวันที่ 28 นะคะ
回来记到吃重庆小面噻。我跟那个真过不去了。宝贝，妈妈爱你。
慢点，慢点，慢点。
干啥呀？干啥呀？
是他妈妈。
远一点好吗？
远一点，远一点。他妈妈，他妈妈。
对不起，
哎呀，
不好意思，
对不起，对不起，哎呀。
ก็คือระหว่างเดินเดินกันอยู่เนี่ยก็มีแฟนคลับเดินตามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปบอกว่าอีหางมาม่าไอ้หนีรักอีหางนะ
慢点，慢点，慢点。
干啥呀？
แล้วก็มีคนเดินเอาน้ำผลไม้กับขนมมาให้อีหางค่ะ แล้วน้องอีหางก็รับไว้นะคะ ทันใดนั้นแฟนคลับก็เดือดทันทีเลยค่ะ เสยอ่ะ เจ้าชื่อเสยอ่ะ ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ เสียงพร้อมปะทะมากๆเลยนะคะ ดูหน้าน้องอีหางนะคะ ปรากฏว่าเป็นแม่ของน้องค่ะ <laughs> ทาตามามา มามาก็คือแม่ตัวจริงที่แท้ทรูของน้องอีหางนั่นเองนะคะ แม่ของน้องอีหางเกือบโดนรุมแล้วล่ะนะ <laughs> แล้วต่อมานะคะ วันที่ 29 สิงหาคม น้องก็ได้ไปที่ร้านหนังสือค่ะ อัพเว่ยป๋อขึ้นมา น้องน่าจะดีใจมากๆนะคะ ที่ได้กลับบ้าน เพราะว่าน้องเนี่ยเคยบอกเอาไว้ตอนที่ทำ traveling personal เนอะ ว่าน้องไม่ได้กลับบ้านมานานมากแล้วค่ะ แล้ววันที่ 30 นะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ ก็มีคนเก็บภาพของน้องที่ไปที่มหาวิทยาลัยมาได้ค่ะ โดยโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าน้องเนี่ยต้องไปทำเรื่องเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย เนื่องจากน้องเนี่ยเคยได้ดรอปไปตอนที่ไปร่วมรายการยุทธวิทยู3ค่ะ
SunYihang 粉丝大型社死现场。SunYihang 亲妈接儿子被误认为是粉丝，SunYihang 手足无措解释：这是我妈。
干啥呀？
是他妈妈。他妈妈，他妈妈。